ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีลายูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง มาเด้อ ไอ้อุทัย ไอ้นุกูล ไอ้อำนาจเข้าศูนย์ ไอ้แซมมาก ไอ้แซมซักวาว ไอ้อาอัน ถือกล้องประคองชีวิตวีหนึ่ง น้องปือโสดมากเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เล่าแลนาย ไอ้บรรจงต้องน้อย บ่าวยานาหาเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ปอนนครพนม ไอ้แสนแสน ไอ้ตลกหลวงเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานบอระบือเด้อ ไอ้ท่องปานตะผู้ ไอ้นิเวศพิมพ์พันธ์ เป็นจังไดบ่าวมีเอิ้นก่อนเลย เพิ่นสิว่าบ่เอิ้นกันมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผม มา บัดที่นี่ เฮามีเบิดทุกยี่ห้อทุกอย่างแล้ว กินกันจังๆ แบบนี้ พร้อมด้วยน้ำสมุนไพรแบบนี้ พี่น้องว่าอีหยังอย่าฟ้าวฮู้ จังฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เจอเต็มๆ ทีมงานของเฮา ก็สิแม่นพ่อใหญ่สอถอนตัว อันทีมงานผู้อื่นคันบ่ซอยแล้วก็อย่าสิมาเด้อ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อยู่ไสบุนี่มา มาเด้อพ่อหยัดเด้อบาดนี้ ชวนพ่อหยัดมากินลาบกินงัวนำกันพี่น้องเอ๋ย ลาบยโสของแท้ เอาพ่อใหญ่สอจัดไป ถ้าบ่มีผู้มาเฮาก็คือสิเฮ็ดกินกันสองคนนี่ล่ะ บ่เป็นหยัง สองคนก็กินได้พี่น้องผม ฮะ แม่นบ่ เอา ลุยพ่อใหญ่สอ เอา ไปถาเรา หาแนวมาซอยไอ้นี่แม่นเหรอพ่อใหญ่น้อง บ่มีหม้อคนเด้ หม้อคนกับบ่วงกับไดนั่นตัว
ที่ลาบงัวแล้วมั้ง
โอ้ มาครับพ่อหำ ทีมงาน VIP ของเฮาเนาะครับเนาะ ทีมงาน VIP ของเฮา ลาบเราก็ได้กิน คันบ่ลาบมันบ่ได้กิน คันอดด้วยใจนี่ คันแท้ก้อนบักใหญ่นี่ คันแท้ก้อนบักใหญ่นี่พี่น้อง อดด้วยใจ ยำปุดๆ พี่น้องเอ๋ย เอาถ่า เข้าใจคำว่าถ่าบ่ ตัดผมใหม่เด้พี่น้องนี่ โอ้ย หน้าทางดังคม นี่แหละเขาว่าไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนยโส ฮะ เออ โสด สรุปว่าโสดแม่นบ่น้องปือ ถ่าคำตอบอยู่เด้ เจ้าสิมาลีลาบ่ได้เด้
โสดแต่ว่าสด
โสดแต่บ่สด เอาลาบลงไปให้น้องปือกินนำ อ้ายเดอะคอปเนาะ อ้ายแองเช่ อ้ายเดอะคอป อ้ายแองเช่ อ้ายเท่นชินหั่งเด้อ แผนกด่าทั้งหลายมาด่าเลย เอาจัดไป สมุนไพรไทยเด้นี่ ข่อยใส่ใบอันนั้นแหม ใบสีม่วงเขาเอิ้นดอกอีหยังอะ
ดอกอัญชันบ่
นี่ น้ำดอกอัญชันต้ม กินลงไป กินลงไปน้ำลายปูมปาก ว่าเป็นสานี่เนาะพ่อใหญ่ <laughs> กินลงไปน้ำลายปูมปากซวยอีกละ มาพี่น้องผม เว้ามั่วหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเขาบอกว่าไอ้บ่าวมีบ่ลง อบต. บอกว่าซั่น ลงแน่ว่าซั่น ทางในบ้านว่า โอ้ย เลยบอกว่าบ่ คำเดียวสั้นๆ เพราะว่าเรื่องหมู่นี้เอาจริงจังเนาะพี่น้องเนาะ การเข้าไปเสียสละเพื่อพี่น้องไทบ้านนี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็ต้องตั้งใจเข้าไปครับ คันคิดว่าสิเข้าไปแล้วแต่งตัวโกโก้ อย่าเข้าไปพี่น้อง ความรู้ก็ต้องมีนะ พื้นฐานการศึกษาชีวิตไทบ้าน หรือว่าการบริหารนี่ มันควรจะมีน่ะนะ อยู่ซื่อเข้าไปโลดนี่ พอผลงานบ่มีอันนั้นอันนี้ เสียงสะท้อนกลับมาก็ถืกพี่น้องจ่มด่าคือเก่า เพราะฉะนั้นแล้วต้องเข้าใจเนาะครับเนาะ
ลงหรือเป็นหยัง
หึ ห่วย อยู่กลางบ้าน
เป็นเขาเลขา
บอก โอ้ย มันบ่ทันถึงเวลาของข่อยดอก เอ้า
เป็นเลขากับรอง
ซอยไป เอา
คุณเป็นรอง
สมุนไพรไทย
เป็นนายกบ่คือเป็นรอง
อบต. ก็
แล้ว
เป็นมือปืนก็ได้เนี่ย
ตอนนี้บ่าวมีมีงัวอยู่ห้าตัว ควายอีกสองตัว คันลง อบต. ก็คิดว่าสิไปเบิดคู่ตัว ก็สิเสียดายซั่นนี่เดี๋ยวนี้พี่น้อง บ่าวมีว่านะ เป็นนายทุนให้บ่ล่ะ คันลูกพี่อ้วนกับพ่อใหญ่สอเป็นนายทุนให้นี่ บ่าวมีสิเสียสละเข้าไปโกง เอ้ย บ่แม่น สิเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนอยู่เด้อ โอ้ย หาเอ้ย หลุดปาก
เออ ห่วย กูกินนั่นเดียว
เอ้ย มันหากินเหล้าเข้าไปสองสามเปียกกะลาความตายนั่น มันแขวนคอคู่บาทย่าง มันแขวนขาคู่บาทก้าว ถึงคราวแล้วก็ต้องตายเพิ่นว่า บัดหน้าอันนิดๆน้อยๆเพิ่นว่าเอาโลด ผู้ใดอยากตายเพิ่นว่า โอ้ย ตาย
กล้องมาเถอะ
อันว่าปรารถนาห้อยนำฮอยคู่บาทย่าง อันว่าปรารถนาหยาดน้ำนำเจ้าอยู่คู่ยาม นางเอ๋ย เอาซ้ำใด ประหยัด หัวขวนอากๆเลย เออ
แต่ละมื้อนี่มา
เอาแจ่วอยู่
บ่สไตล์เก่าแต่อย่าง
แจ่วอยู่
เอามาแล้ว จำนะคำ
บ่ แจ่วก็เฮ็ด
เอาแม่ยกเมีย
เฮ็ด
เอาโลดจังได๋ พ่อนั่นไว้
จักสิว่าจังใด คันผู้อื่นว่าข้อยก็บ่อยากให้ว่าล่ะ ว่าให้ทีมงานเจ้าของ ให้ข้อยว่าได้ผู้เดียวซะ
ไปอยู่บ่ ตลาดไปอยู่บ่
ไปยินตลาด เมื่อบ่ไปไม่ออก
นี่หากินแซ่บคักกะโดดที่ไปออกมันก็เงือดตายมันบ่ลูกพี่ ของดีของแซ่บไปออก ไปออก
ไปอีหยังดินเด้อ
เออ ไปออกมันเฮ็ดหยัง ตาย เอาบ่ซอยซ้ำบ่ โอ้ย ตาย
ยังอยู่บ่
โอ้ย ของดี คันขาดตัวนี้เจ้าสิกินบ่ลาบงัวเย็น ข่อยถามแน่
เบิดแล้วดิ
เออ น้ำใสๆ จังซี่เนี่ยแม่ เอา เปิดใส่น้ำใสๆ ล้างออกดีๆ ตัวมันก็เป็นตากินนี่ผัก จวด
อยู่
เอา ผู้ละคำ ผู้ละคำ ซอยจุให้เบิดโลดซะ คันสิวางซะตัวนี้เนาะ
เฮ็ดเป็นว่าซอยจุดิ หัวใจมันเป็น
ว้าย นี่แหล้วลาบแซ่บ
ของแท้เด้อ
นี่ล่ะลาบแซ่บ เอาไปน้องจักคำ เอาลงไป
เอาก่อน
หัวหน้าดึก
ไม่ เอาโลด
เอาไหม เอาไหม
เอาก่อนเนาะ
เอาจัก
มาซอยยื่นดิ
มันบ่ได้
ซอยแล้ว เอาก๋วยเตี๋ยวคือเก่าหั่นล่ะ โอ้ย นายเด้ น้องยังยกแม่
ตัวนี้น่า จัดไป คำหนึ่งโลดครูบา เอาคำหนึ่งดู
เยี่ยมเยี่ยม
มา มา อาจารย์สร้างมากินนำกัน
เอาเป็นหมู่เนี่ย หลายๆ แฟนคลับหลายๆ เนี่ย มันก็ไข่อยู่ตัว โอ้ย บ่เก็บดอก มันเท่สักหน่อย
อิหยัง ผู้แทนมาอีกแล้วบ่พี่น้อง ผู้แทน โอ้ย เขา
เอาจะคำดูครูบา
ยำอยู่เฮ้ย
เอาห่วย
กินเลยมึง ยำอยู่ เอาเลย
จัดไป ลงไฟไป
จัดไป
ไม่เอาอ่ะ
ก็ใส่เคียงตัวใส่นี่แล้ว เพียก็ใส่แล้วดิ น้ำปลาชูรสใส่ลงไป เดี๋ยวใส่ให้ น้ำปลาอันนี้ของดี เอา ข้าวคั่วหนึ่ง ข้าวคั่วสอง ข้าวคั่วสาม ข้าวคั่วสี่ ข้าวคั่วห้า ข้าวคั่วหก
พริกดึกเข้าไปบัด ชูรสลงไป
โอ้ย ห่ามันเลย
มันเป็นหยัง สุดยอด พริกเอาลง
ใส่ลงไป
ใส่หลายเด้อ กินไม่ได้
อ๋อ
น้องเผ็ดเนาะ โอ้ พอแล้ว
เบิดเท่านั้นทางแซ่บว่ะ
มี มีหยังอีก
โกเล็กโกเล็กแห้งๆ อันนี้ เอ้า โอ้ จุก้อนหมดเนี่ย
เอาไหม คนละคำ
เอาเลยเลยดึก
เอา จัดไป เออ
ปึ๊บ
จุตับ เอา จัดไป คนลงไป
เอาไปบัด ดึกเข้าไป คน
นะ เฮ้ย แขนตันตัน เขาเอิ้นซกเล็กคือลาบเหรอ
แล้วคนยังถีเขาคำลาบ
แม่น คนให้มันเข้ากันนะ เอาง่ายๆ วน อ้วน น้องปือโสดมาก ขวัญใจน้องปือ
บอกมาแน่
เออ ขวัญใจน้องปือคันแนวนี่ พู้น พู้นพี่น้อง โอ้โห เขาเอิ้นว่าลาบสั่นตัวนี่
เออ
ลาบสั่น ลาบสั่น
ลาบพริกเข้ากัน โอ้ เข้าคักเลย เข้าแน่เด้บัด ซิมคน
ใส่
บ่กล้าซิม
บ่กล้าซิมว่าซั่น เพราะว่าแซ่บโลดแล้วนี่ แต่เก่า ถืกทิพรสเข้าไป ขาดหยัง ขาดเผ็ดบ่
ขาดบี
ขาดบี
ใส่เข้าไป
ว่า นัวแล้ว
เอา ขวดหนึ่งเต็มๆ พี่น้อง ขวดหนึ่งเต็มๆ
แจ่วบ่ได้ใส่แม่นบ่
ใส่ แจ่ว ผมปิดแล้ว
แจ่วหยัง
เพี้ยน่ะ
เออ
ใส่แล้วเนาะ
มันไงจะว่ามันขาดบี
โอ้ย
นี่บีมันขวดแล้วบ่ นึกเข้าไป
น่ะมันเป็นซิมน่ะ เอาซิมมาดิ แซ่บดิ
จัด จัด จัด
จัด
กินลงไป
นึกเข้าไป
แซ่บแล้วน่ะ
เดี๋ยว
เยี่ยม เยี่ยม
พริกบ่มี
ผมบอกเลยพริกผมมัก
เค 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 เคแล้วพี่น้อง อาจารย์อ้วนบอกว่าเค เคแล้ว
ไป ดิบๆ สดเข้าไปนั่น สดในจะคำนั่นน่ะ
มันหยาบ มันหยาบ กูลองมึง
มา
อันนี้ยังไฟเอาไหมตัว
เอาไหม เอาละ บ่ เอาอีก
อยู่แล้วเอาเหรอ เอาตัว โอ้
จัดไป กินลงไป
เอากินเหรอ เอาเหรอดิ
เอาถ้วยมาใส่
เนี่ย
โว้ว กลัวเบิดนี่นะ
เบิดเลย กินบ่เบิดดิ พ่อ พ่อ
โอ้ย แซ่บ กลัวยังไงเบิด แซ่บจุ
ยังมาหลายๆ ผักนี่นะ นี่กูกินหลายปานนั้นดิ เอาไว้
เอา
เอา สมุนไพร
เอาโลดไอ้อ้วน บ่ต้องเด้ขึ้นให้เราดอก เบิ้ลก็เบิ้ลไปโลด
มาเอาหั่น
เดี๋ยวก็มาร้อยเทกินคือเก่านั่นแหละ
เมา
นะ อันฟังทางนี้ขัวเด้อพี่น้องเด้อ ฟังทางนี้เฮาสิขัวกินแซ่บๆ พี่น้องผม ไผกินกับผู้นั้นแหล้วมีแฮง
ย้อนก็ผู้กินเด้อ
จัดไป ลาบงัวพี่น้อง ลาบงัวแน่ ขัวแน่ มาบ้านใกล้เรือนเคียงในประเทศต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัด พี่น้องผมมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดกินผู้นั้นละอิ่ม ผู้นั้นละแซ่บพี่น้อง จวดจัดไป ดกลงไปลูกพี่ อย่าหำแข็ง
มึงกินกูกินนะ
แม่นนะ ของหมู่นี่ จัดไป
จัดให้เลย
จวด ขัวลาบพี่น้องผม เบิ่งความเข้มข้น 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 มาครับพ่อหยัด
เฮ็ดอีหยังง่วงๆ อยู่ มันคาของนี่
อ๋อ บุญ มาแม่ มาเลียๆ เอียกลงมึงดู
แซ่บ
น้ำลง น้ำ
ปงปงพี่น้อง ปงบาน
13 เส้นนี่
หลายกว่านั้น มันปลารุ่น ไผเอามา มันต้องมองจักเส้นเนาะ มันก็อยู่ มันเป็นเจ้าเนาะ ปลารุ่น
14 เส้น 17 เส้น ตอนนี้ล่ะ แต่ปลาตัวใหญ่ก็ได้ นะ อยู่สาปูตาล ว่างปลาจริง ว่าง 17 เส้น 14 16
ไปบ่ได้แล้ว ปลาจริงมันกินบ่ได้แล้ว
เป็นหยัง
ทีมงานบ่ได้เป็นอีหยังเลยเนี่ย ลงบ่ได้
คือเก่านั่นล่ะ เชื่อข้อย
ลงบ่ได้ ว่ากับปึ้งแม่บ้านอนุมัติ เมื่อคนเชียร์ใคร
นั่นบ่ เดี๋ยวจะบอกเลยว่าเจ้าเขานี่ไปใส่บาตร เนี่ย เขาเหนียวเนี่ย มันเหนียวโพดเด้นี่ จกไว้
กิน
มันก็ติ๊บมันตัวไปใส่
บ่ โอ้ย
ดึกเข้าไปเขาเย็น
โอ้
เย็นค่อยไงแต่เนาะบัด
โอ้
นี่ก็สิตายคือเก่านี่
ต่างแล้ว อุ่นบ่ได้อีกเลย
โอ้ย เนี่ยเฮา
มา มา
มื้อแลงก็มื้อแลงมื้อนี้
เอาไหน
มา มา
มื้อแลงมื้อนี้ก็มื้อแลงมื้ออื่น ตอนนี้สองแลง
นี่ ก็แลงนี่มันคือ
แลงมื้อไหนเนี่ย แลงอีกนี่ เนี่ย
กิน กิน
มันกินแล้วแหละ
เดี๋ยวผมก่อน
มาอาจารย์
บ่ขมดอก พอกินได้อยู่ เฮ็ดแม่เฮียดูข้างนอกหั่น บ่กินไงว่าปิ้นผักปิ้นหญ้า ยายตรวจผักเขาแล้วนะ เนาะ จิ้ม
นั่น บ่ได้ มานั่ง มานั่งพี้
เจ้ามีมองจักเส้นนี่ มี 3 เส้นครึ่งบ่
นั่ง นั่ง
โอ้ย มันสิมีมองเพราะอันนี้ข่อยนะ ข่อยเอามองบุขาดลง นั่งจังได๋เจ้ายังลุกมาหยังบัด เอา
โอ้ย เหี้ยก็ทิ่มมันซะ โอ้ย
บ่ได้มาหยาดเนาะ
มองขาดลงจักเส้น เอามาใส่
นี่ 3 เส้น มองมันขาดแล้ว พอไปกลางก็พอได้กินอยู่ ก็ตัดเป็นท่อน กลาง กดไปกลางหน้า อันปูกินมันก็มองเขาเอาร่มให้ เนี่ยเด้ ทำ ก็ตัดเป็นสามตอน เดี๋ยวจะสองตอน มันมุนปู มุนย้อนปูดิ ข่อยไปกลางหน้า
กลางแช่ไว้เว้ย
เออ
โอ้ บ่กลางแช่นี่ กลางข้าวเดียวนี่
ขาดน้ำไป
ฟังก่อน
เอา เออ เก้ เก้ ว่าซั่น
เยี่ยม เยี่ยม
จานบุญของแท้ นี่
เยี่ยม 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 น้ำน้อย ว่าท่านี้มาน้ำให้กูกินเอา
สุดยอด ดึกเข้าไป
แค่เสียมีโอ้โหนี่ ปลาไก่
ยังก่อนนี่ ยังอีกนี่
ทีมงานเดียวตัวเดียว แต่ก็หุ่มเจ้าอาจารย์ด้วย
เสียมีโอ้โหตัวเดียวเด้อ
เออ
ซักคือกันติ
คือมันเข้ามาเลยสอง ทีมงานเสียตัวเดียว
ซัก ซักกะ ซักมากะนุ่ง คือเก่า
ถ่ายเก็บมีแต่มีโอ้โห
เท่เห็นบ่
เออ
แน่นอน
เดี๋ยวพูดตัวเดียว
หวานเนาะ
ลาบเยี่ยมเนี่ยอาจารย์ คุยคำง่ายๆให้เบิ่งนะ
เดี๋ยวโกโก้จะคำกันนะ
เรียกเอา
แน่นอน
มาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานแบบยังไม่แซ่บมากๆ มากินน้องกันพี่น้องผม มา เจอกัน EP หน้า EP นี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ่ว่าจะเป็นอาจารย์อ้วนเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์บุญ คุณปส ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ